โอเคครับ เราก็จะใส่โค้ดไปนะครับ โอเคครับ มาปึ๊บเรียบร้อยนะครับ กล่อง DTAC สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อย่างเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็อัปเดตโค้ดอย่างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดอะไรนะครับ โค้ด skin ปืนลูกซองม่วงนะครับ หรือว่าลูกซองควงสีม่วง แล้วก็อัคนะครับผมไม่เชื่อนะครับ มาดูนะครับผมนะก็ตามมาเลยครับ เป็นอาวุธนะครับ ทางอาวุธนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับ จะมีอัคตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับอัคตัวนี้เลยของ CR7 นะครับล่ำ2แม่นยำ1นะครับผมแล้วก็เป็นลูกซองควงนะครับสีม่วงนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้าพูดคำว่าสีม่วงนะครับนี่ <coughs> อัตราการยิง2ความเร็ว reload 1นะครับ ส่วนตัวพี่บอมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ damage แล้วก็ความเร็ว reload 2นะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ซองม่วงตัวนี้เลยนะครับถามว่าพี่บอมมาจากไหนพี่บอมมาจากซิม DTAC ครับผมเติม ซื้อครบ ไม่ 1,500 ก็ 3,000 นี่แหละได้มานะครับผมใส่ได้แล้วถาวรเลยนะครับ อันนี้คือถาวรเลยนะครับ 3,000 บาทนะครับผมจะแจกไหม แจกครับผม 100,000 ผมอาจจะไปแจกแทรกเลยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับถึง 30,000 วิวอาจจะแจกเลยนะครับ 30,000 วิวนะย้ำไว้นะครับถ้า 30,000 ปุ๊บผมแจกให้เลยเพราะว่ามันคุ้มกับ 3,000 นะครับผมก็ให้เลยนะครับจะสุ่มแจกนะครับกติกามีอยู่ว่านะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมกติกาคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะกติกาก็ตามนี้นะครับ1กดติดตามและกดกระดิ่ง2กดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire ว่าทำไมถึงอยากได้ลูกซองม่วงนะครับ3บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้4เมน UID และชื่อ Facebook ที่ผมจะติดต่อไปนะครับอันนี้คือผมต้องติดต่อไปเองนะครับเพราะว่า โค้ดนี้แพงมากๆนะครับผมเพราะว่าพี่บอมซื้อโค้ดเอามาแจกให้ทุกคนน่ะแล้วผมแบบว่าซื้อครบ 3,000 บาทนะครับแล้วก็มันได้โค้ดตัวนี้มานะครับผมก็จะเอาให้ทุกคนเนาะในราคา 3,000 บาทเลยนะทุกคนนะครับทุกคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมแต่ถ้าใครมีซิม DTAC อยู่แล้วอ่ะจะรู้นะครับว่ามันมีจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับมันเป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในวันที่16นะครับถ้าคลิปนี้พี่บอมลง16มันก็จะอัปเดตตรงกันแต่ถ้าพี่บอมลง17มันก็จะอัปเดต delay ไป1วันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับโค้ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็อัคนะครับมันมีอยู่2ตัวนะครับตอนนี้เลยนะครับที่เข้ามาเนาะแล้วก็จะเป็น skin ปืน AK นะครับที่พี่บอมรีวิวไปเมื่อเช้านี่แหละมันจะเป็น กล่อง DTAC เหมือนกันนี่ AK Level นะครับซึ่งอันเนี้ยกล่อง15 บาทนะครับขายคนก็น่าจะมาติดต่อมาซื้อได้นะครับแต่พี่บอมเปิดตอนเย็นนะร้านนะครับผมเนาะก็เนี่ยครับเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับเนี่ยกล่องแบบนี้นะครับโทเค็นนี่แหละนะครับ ซึ่ง กล่องเนี่ย15 บาทนี่ตัวนี้ นะครับ มีลุ้นโทเค็นนี่นะครับผมไม่รู้ว่าโทเค็นอาทิตย์เจิดจ้าเนี่ยผมมีเยอะมากๆนะ อันนี้ก็อาทิตย์เจิดจ้าปะนี่ไม่ใช่นะครับอ๋อมาคนละอย่างกันคือตัวโทเค็นอ่ะมันเป็นตัวเดียวกันแต่โทเค็นมัน bug นะครับทุกคนนะที่จริงตัวโทเค็นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโทเค็นเนาะแล้วก็สายฟรีนะครับก็ยังอันไหนยังไม่ได้รับก็มารับได้นะครับอันนี้คือผมพี่บอมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมดูน้อยมากนะครับรีวิวไปของดีๆอ่ะไม่มีใครดูหรอกนะครับต้องแบบว่ารีวิวที่เสียเงินนะครับนะคนดูเยอะนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ท้อนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะแล้วก็นี่ครับ skin ปืนมาแล้วนะครับเป็นAN นะครับผมที่ผมมีอยู่นะครับเป็นตัวนี้ damage 2เจาะเกราะ1นะครับแล้วก็นี่ครับทอมสันนะครับระยะเจาะเกราะ1นะครับมาแล้วนะครับผม โอเคเลยนะครับแต่ละปืนละปืนผมไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยไอ้ซองม่วงเนี่ย ตอนแรกๆอ่ะมาแบบหาโคตรยากเลยนะทุกคนเดี๋ยวนี้มาเป็นโค้ดอ่ะ แบบ ผมเห็นแล้วมันก็ท้อใจแหละทุกคนโอ้คนที่เขาสุ่มอ่ะเนาะกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้คือมาเป็นโค้ดอ่ะ ก็คือได้เลยอ่ะครับถาวรเลยด้วยซ้ำนะครับใครที่แบบมีทรงมีซิมอ่ะ ซื้อครบไปเถอะ 3,000 อ่ะ ได้แน่นอนอ่ะทุกคนนะครับ ประมาณนั้นหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนๆดูด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วผมเข้าเกมมาทำไมเนี่ย โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยืด ยืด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไปเปล่า ก็ย่อก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มาเลยครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตรกาลีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา
Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move.